สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundWorld_Channel ช่องแนวเล่าเรื่องสาระน่ารู้และอื่นๆ อีกมากมาย คลิปนี้ขอนำเสนอ การเล่าเรื่องแมวพันธุ์สวยงามสายพันธุ์ไทยแท้อีกหนึ่งสายพันธุ์ คือ แมวโคราชนั่นเอง พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังการเล่าเรื่องรายละเอียดต่างๆ ได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมา แมวโคราชมีต้นกำเนิดที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าโคราช ในภาคอีสานของไทย มีการบันทึกไว้ในสมุดข่อยโบราณ ระหว่าง พศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ หรือ คศ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเป็นหนึ่งในแมวมงคลโบราณของไทย ได้รับการยกย่องว่าเป็นแมวให้โชคลาภ ตามประวัติ แมวโคราชเคยถูกมอบเป็นของขวัญแก่คู่บ่าวสาวในโอกาสแต่งงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล แทบไม่เคยถูกขายเหมือนแมวทั่วไป แมวโคราชเริ่มเป็นที่รู้จักในต่างประเทศ คู่แรกถูกนำเข้าสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับการยอมรับเป็นสายพันธุ์มาตรฐานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก สรุป แมวโคราชเป็นแมวพื้นเมืองไทย มีประวัติเก่าแก่ มีบทบาททางวัฒนธรรม และถือเป็นสัตว์มงคล